ทั้ง3คนเนี่ยพูดอยู่ในก้อนเดียวกันคือว่านมวัวแท้ๆมันไม่มีจริง
แท้จริงแล้วเนี่ยมันอยากจะขายของมัน
<coughs> ไม่อันนั้นยังไปไม่ถึง teaser นั้นยังไปไม่ถึง
เออ
teaser ยังไปไม่ถึงแต่ว่ามันเป็นเบื้องหลังของคนเหล่านี้
นมวัวแท้ๆเนี่ยมันไม่
เออ
คนหนึ่งพวกเป็นพวก
เขาบอก
plant-based
plant
อ่า
คนหนึ่งเป็นพรีเซนเตอร์นมของ
based
อ่า
ชนิดหนึ่งอยู่
เออเออ
อ่า
อย่างเงี้ย
มึงจะมาทำธุรกิจโดยที่มาตีเรื่องนมประเทศไทยได้ยังไงกันล่ะเออแล้วจะสูงยาวเข่ายาวขึ้นมาได้นั่นน่ะมึงก็นมแม่นมวัวทั้งนั้นน่ะ
และ ใช่
<laughs>
เออ
ทีนี้
เชิญค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญค่ะท่านแม่ทัพครับ
เชิญค่ะท่านแม่ทัพค่ะ
<laughs> ทีนี้บอกว่าพอเขาพูดถึงเรื่องพอ teaser มันออกไปอ่ะคนก็เฮ้ย คือคนตัด teaser นะมันก็ต้องตัดท่อนที่มันเปรี้ยวใช่ไหม
อ่า
พอเปรี้ยวไปปุ๊บ
เปรี้ยวจนเน่าเลยค่ะบูดเลยค่ะ
วูดดี้ก็เลยต้องเก็บ teaser นั้นทิ้งทีนี้
ตัวยาวเขาก็ปล่อยแล้วเขาเก็บหมด
ใช่แล้วเขา ไอ้โลกออนไลน์เนี่ยจำไว้เลยนะว่าเธอต้องเลิกวิธีคิดที่จะลบ ถ้าใครคิดว่าลบอะคนนั้นอะโง่มันไม่ทางลบได้มันอยู่ใน
อ่า
digital footprint หมด
มันมี <laughs> นักแคปในตำนานเสมอ
ใช่ใช่ทีนี้ปรากฏก็ขุดกันพอ cap เสร็จแล้วก็ขุดกันว่า คนนี้เคยว่านมไทยอย่างนั้นคนนั้นคนว่านมไทยอย่างนี้คนนี้ก็จะมีนมของตัวเอง
ใช่
อ่า
คนนี้ก็เป็น plant-based กินโปรตีนพืช
นมที่กินจากหญ้า
อ่า
อ่า
คนนั้นคนนี้เนี่ยแปลว่านมของเขาดีนมคนอื่นไม่ดี
เออ
มันก็เลยกลายมีคนหนึ่งน่ารักมาก
เป็นการตลาดเลวอ่ะ
อ่า
น่ารักมากเลยนะผู้ชายคนหนึ่งก็ไปยืนที่หน้านมหนองโพนมโคแท้ๆ
เออ
ไอ้สโลแกนเนี้ยเขาเลยบอกว่าเห็นไหมล่ะสโลแกนเนี้ยเป็นสโลแกนที่มีมานานมากแล้ว
มีมานานแล้วไทยเดนมาร์กก็นมจากเต้าเรามีฟาร์ม
เออ เออ
นมหนองโพนมโคแท้ๆ
เออ นมจิตรลดาเนี่ยก็เลี้ยงกันอยู่ในวังสวนจิตเนี่ย่
ใช
เออ
จะเอาอะไรอีกอ่ะ
ใช่ แล้ว
เออ
เสร็จแล้วทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมันเกิดมาจากว่าพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านก็บอกว่าเอาละเรามาทำนมกันเถอะนะ
ใช่
กินนมกันเพราะถ้ามันนักเรียนนอกอ่ะกินนมกัน
ใช่ใช่
ไม่แล้วตอนนั้นเด็กไทยมันแคะแกรน
เถอะนะ
อ่า
สิ่งที่ท่านทำสองอย่างก็คือเสาะหาโปรตีนแหล่ง
ใช่
อ่า
แรกก็คือนมวัวแหล่งที่สองคือปลานิล
อ่า อ่า
เพื่อให้คนไทยได้มีโปรตีนที่ราคาไม่แพง
อืม
ดื่มและกินเพื่อที่ลูกหลานเราจะได้เติบโต
ใช่ แล้วต่อมาท่านก็บอกว่าเราถ้าเรามีอะไรเพาะอะไรปลูกอะไรเลี้ยงอะไรได้ก็ได้ไข่ไงไข่
อ่า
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 เป็นโปรตีนที่สะอาดและถูกที่สุดท่านก็มีนมมีไข่มีปลานิลให้โปรตีนครบแล้ว
อืม ครบแล้ว
อืม
เพราะนมเนี่ยมันก็เลยเกิดสหกรณ์หนองโพในพระบรมราชูปถัมภ์ขึ้น
ผักหญ้า ใช่